ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับสิบเก้าเบ่งปันทานวิ่ง บนตัวเดียว เบ่งปัน สี่ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวสี่ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับ ใบนี้ เวียงพิง ดับ เวียงพิงดับ สิบหน่วยล่าง เบ่งปัน ดับเก้า เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวเนาะ ท่านเวียงพิง เจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นล่างกันบน เด่นล่างกันบนนะ เบ่งปันคู่เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด เก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า เบ่งปันหกคู่ แนวทาง ล่างกันบนนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ใบนี้ก็ สาริกา เบ่งปันทันเด่นล่าง เบ่งปัน ห้าหก เจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ดเก้าคู่ห้าหก ห้าเจ็ดห้าเก้า หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้านะ ก็แบ่งปันรวมหกชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆสาริกาเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับดับล่างดับล่างใบที่หนึ่งนะท่านผู้ชม ดับล่างใบที่หนึ่ง มองไปทาง ขวามือแนวตั้งนะ ก็ แบ่งปันดับ สามแปดห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดสองเก้าสามศูนย์สี่ หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ดและก็สี่แปดนะท่านผู้ชม ก็ แบ่งปันดับล่าง แนวทางดับล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ บ่าวไทยย้อเบ่งปัน แนวทางชูนหลักร้อย สองสูตรชูนหลักร้อยนะท่านผู้ชม อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะแปดศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์นะแปดศูนย์นะ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ นาคิโน นาคิโนนะ เบ่งปันดับล่างใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ดับสอง สรุปแล้วผ่านนะ ดับสองสรุปแล้วผ่าน แนวทางที่แล้วก็ สามแปด สามแปดสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับดับตัวใดเอ่ยเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ ดับศูนย์นะท่าน ดับศูนย์นะ ดับล่างแบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียว นะดับล่างนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนะ หนุ่มราชเทวีและก็อเกษตรนาย่า ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วครบบน สามตัวนะท่าน ดับศูนย์ผ่านนะ และก็ครบ บนผ่านด้วยนะสองสองหนึ่งผ่านด้วยนะวิ่ง วิ่งสามห้าหลุดไปนะ ดับบนผ่าน ก็ผ่าน ครบร้อยสิบหน่วยสองหนึ่งหนึ่งนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วนะ เคปหน้าจอได้นะ เกษตรนาย่าและก็ แบ่งปันแนวทางใหม่นี้ครับผม แนวทางครบ สี่หกแปด เก้าสองห้าหกตัว สี่หกแปดเก้าสองห้า แล้วก็ดับเก้านะดับเก้าตัวเดียว ก็เหลือสองสี่ห้าหกแปดนะ ดับเก้าไปแล้วก็เหลือสองสี่ห้าหกแปด เหลือห้าตัวนะ ดับเก้าวิ่งสองกับสี่นะท่าน ตัววิ่งสองตัวในทันที่แล้วหลุดไปนะ หลุดนะสารไปเข้าล่างนะ สามแปดนะท่านสามแปดสามเข้าล่าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสี่นะท่านสองสี่ แล้วก็เจ้าของข้อมูลก็จับคู่ให้พิจารณาด้วย สองสี่สองห้าสองหกสองแปด สี่ห้าสี่หก สี่แปด และก็สองสองสี่สี่ ก็แบ่งปัน เก้าคู่ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ดับสอนอบน แบ่งปันดับห้า แบ่งปันดับห้าตัวเดียวเนาะ ก็เป็นแนวทาง ดับสิบหน่วยบนตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ เจ ครับแนวทาง สิบหน่วยล่างนะ เก้าหกห้า เก้าหกห้านะ วิ่งเก้าวิ่งหกวิ่งห้า อดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมขอบคุณมาก ใบนี้ครับดับล่างสุดที่สองนะ สามแปด สี่เจ็ดห้าหกหกห้าเจ็ดสี่ แปดสามเก้าสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์และก็สองเก้านะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีก หนึ่งแนวทาง แนวทางดับคู่สองตัว ล่าง ขอบคุณมากจริงๆนะข้อมูล ต่อไปครับใบนี้เอ้ยเบียวนะเบียวแล้วก็เอ็นโบ อดีตผ่านไหมเอ่ยสี่สี่ สี่สี่ผ่านนะผ่าน สองหนึ่งผ่านไหมเอ่ยหนึ่งสองผ่าน ซูมก่อนนะแนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันสองสามหกเจ็ด จับคู่กับเก้าศูนย์หนึ่งสามสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองสามสามสามหกสามเจ็ดสามนะท่าน แนวทางสอง ตัวบนตรงนะ ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เพนเพนเบ่งปันวิ่งตัวเดียวเนาะ วิ่งตัวเดียวหกนะท่านผู้ชมนะอดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียวหกตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้นะใบนี้ครับผมแบ่งปัน แนวทาง หลักร้อยนะแนวทางหลักร้อยบนแบบสี่ตัว ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปานสี่เจ็ดแปดศูนย์ สี่เจ็ดแปดศูนย์นะ สี่ตัวอดีตที่แล้วเก้าสองสามห้าพัน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่เจ็ดแปดศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยนะ ต่อไปครับ ใบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านนี้ ดับหลักร้อยนะท่านนี้เบ่งปันนะท่านดับหลักร้อย เบ่งปันดับศูนย์นะ เบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียว ดับเฉพาะหลักร้อยนะ ใบนี้ครับปักหลักสิบล่าง ศูนย์หนึ่งแปดนะ แนวทางดับ ตัวที่แนวทาง หลักสิบล่างนะปักหลักสิบล่างนะ ไม่ใช่ดาบนะเด่นนะ ศูนย์หนึ่งแปดนะศูนย์หนึ่งแปด เบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ เบ่งปันนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม